สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ออบขานนะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามา fit check กันก่อนดีกว่า ไหนวันนี้มีอะไรมาบ้างใส่ไหนโชว์หน่อยสิ
มีกระเป๋า มีเสื้อ มีมือถือ มีรองเท้า มีกางเกง
ไม่เธอต้องบอกว่าอันนี้ของอะไรนี่ของอะไรด้วยซีสมมติเราเป็นคนดังอะ
เอา ไม่รู้
มั่วๆเอามั่วๆเอา
เสื้อเขาให้มาฟรี กางเกงซื้อเอา รองเท้าซื้อ กระเป๋าซื้อ จบ fit check
มาคนต่อไปจ้า
พี่เชคค่ะ เสื้อซาร่าค่ะ
มา เสื้อซาร่า
จำไม่ได้แล้วกางเกงซื้อมาค่ะ
ตรงไหนอีก แล้วสร้อยล่ะสร้อย
สร้อยจากไต้หวันค่ะ
จากไต้หวันแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกรองเท้า
รองเท้าจากซาโลมอนค่ะ
โลมอนค่ะอันนี้อะไรนี่อะไรกระเป๋าจากไหน
อะไร จากไต้หวันค่ะ ของจียูค่ะ
คนต่อไปคนต่อไป พี่เช็คโอเค โอเค อู้เสียว คนต่อไป
ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองนอกจากหำ
ครับผม เสื้อ TikTok ครับกางเกง TikTok รองเท้า Zara ครับ
หมวกละหมวก
หมวก MLB ครับ
เย่ไปกันต่อ เราจะใช้เวลาเดินประมาณกี่นาที
30 นาทีครับ
30 นาที
โดยประมาณ
แต่ว่าทางเข้ามันตรง
โอเค
ตอบขามตอบขาม
นี้นะ
กำลังเดินเข้าไปละ ก็ไกลอยู่
ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่
มันไม่ใช่ไกลอยู่มันไกลเลย
11:14ดูว่าจะไปถึงกี่โมง
11:14 ได้เอามา
เอาเลย
เอาเลย
ฉันเป็นกำลังใจให้
เดี๋ยวฉันเดินไป จบแต่งตัวติดแกรมหนีป้าที่เขาชอบมา ประมาณนี้แล้วก็ไปเดินไปถ่ายรูปตรงก้อนหิน ไม่มีใครชุดฉันเดินป่าสุดๆแล้วนี่
ฉันมึงไม่ได้เดินป่า
ถุงเท้าบอกว่าเธอใส่ถุงเท้าที่มันเลยข้อเข้ามาเนี่ยข้าไม่มีอะไรอันนี้ให้ใส่ ดึงเนี่ยขึ้นมาถึงเนี่ยแต่ว่าจะไปเตะบอลเหรอ
แล้วขากูเหลือนิดเดียวอ่ะ
คือถามว่าจะไปเตะบอลเหรอ
แย่มาก
เหมือนอะไรนะที่แก๊งเขาใส่อ่ะ
เพี้ยน
คือถ้านี่ไม่ย่นลงให้เนี่ยคือ
ที่มันสับเต็มแล้วใส่ถุงเท้ายาว
เนี่ย เหลือช่วงขาแค่นี้นะมั้ง
สรุปถุงเท้ายืด
เออ
อะไร
บนนี้ใช่ไหมครับ
ยัง
อะไรอ่ะได้กลิ่นลูแปงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แป๊บนึงนะขอเข้าน้ำก่อนนะอย่าเพิ่งนะ แป๊บนึงนะ คือแป๊บนึง
อันนี้แล้ว
มันดีจังวะตัวเนี้ย
จริง
เดาเลยเดาเลย จังไหนกับพ่อรู้
ไปนู่นไปหาปะไปช่วยกันด้วย
<laughs> ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
มานี่มา มาแย่มาปล่อยเอาหมาออก
อุ้ย ไป เรียกดิ
พี่วิ่งดิพี่วิ่งดิ
ไป
เออ
เกือบตาย
มา
เอา
เออ
<laughs> แย่มาปล่อย
เออเอาเลย
เฮ้ย
มาเด้าสู้เด้า
ปล่อย ไอ้บอยดูเล่น
เออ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 เอาเลยเอาเลยเออเอาสิ
จังใดก็บ่รู้เดี๋ยว
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
สู้สู้
โอ้ยท้องใหญ่มาก
ไป
เฮ้ยแมวอ้วน แมวท้องมึงไม่ใช่ โอ้ยกูอีกแก
<laughs>
เราเจอสัตว์ป่า
ผู้ชายมาเร็ว มานี่มานี่
ไอ้บอลเด้อ
โห
บอลมันกระโดดหน้ามึงนะ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันปีนจริงว่ะ
ลงไป
ทำดี
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
หยุด
เข้าไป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  เข้าไปเข้าไปเข้าไป
โคตรแก่ถ่ายรูปกับป้าย
ๆเออ
โคตรจะแก่
จริงมึงอันนี้จริง
ปอยเหยียบมาปอยเหยียบมา เออดีดี ไป
ใช่
แจ๋วอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวนี่คือหมานำทาง
เฮ้ย
เอ็งเป็นไก่ใช่ไหมเอ็งพูดได้บอกข้ามาข้าจะไม่บอกใครเอ็งพูดได้ใช่ไหม
ไป
ไป
เฮ้ยมันไป
อย่าไป ไปลูกไป ไปไปไปนำไป นำไปเลยนำไปนำไปนำไปมา
โอ้โหชุดเดินป่าแต่ละคน วันหยุด มาเดินป่าสไตล์คนเชียงใหม่ ใช่ไหมคุณเกม
ครับ หาคนเชียงรายครับ
ไปกันต่อ ว้าว สวยมาก ไหนไหนตรงไหนตรงไหน เอ้ยลงไปตรงนี้ดีกว่า นี่จ้าทุกคน ใครไม่เคยมา ชี้โอ้โหเสียว โอ้ ว้าว น่ากลัวนะเนี่ย แต่สวย ตามเพื่อนไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว เหนื่อย เหนื่อยอยู่นะเนี่ย ไม่ได้เดินป่านานแล้ว เดินล่าสุดก็เดือนเมษาหรือเปล่าเฮ้ยมีนาเมษา ลงแล้ว ด้านล่างโอเค เพื่อคอนเทนต์เพื่อลูก โคตร เย้ หมดแล้วเหรอ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ตรงเนี้ยเหรอ
แม่น้ำไปพี่ ไป แม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำ ตรงนั้นหรือเปล่าที่เขาถ่ายอ่ะ
ป่าตามผู้เชี่ยวชาญไป อันนี้มันเป็นรอยน้ำป่าหมดเลยนะทุกคน มา มาเร็วมานี่ไปนู่นไป วิ่งไปวิ่งไป เออ รู้เรื่อง ปอยโดดลงมาเลย ลงมาระวัง
นี่คือสัตว์ป่าหายาก แล้วไงล่ะทีเนี้ย <laughs> ถ้าหาไม่ได้ช็อตนั่นหรอก มันจะไปเลี้ยงน้ำเลย
อ๋อ มันหิวน้ำ
ก็ไปหาตรงจะงอยตรงนู้นน่ะถึงจะสวย
เฮ้ย เรียกหมามาดิ เรียกหมามาดิ
มานี่
โอ้โห ซ่าเลย
ภูเขาไปเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยมันเก่งจังวะ
โอ้โห เหมือนเป็นพี่น้องที่รู้จักกันอะ เฮ้ย เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ ใกล้สุดแล้ว ได้แค่นี้ ถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวก่อน นี่มีแค่นี้เลย ให้ดู หมดแล้ว น้ำเป็นสีน้ำตาลด้วย แค่นี้ หมดแล้ว
ที่พูดมาก็มีเหตุผลนะครับ
ใช่ครับ
เขามีเหตุผล
ใช่
เริ่มเลย
เริ่มเลย ตอนนี้กำลังเริ่มสตูดิโอ
ไปลายเส้น
กำลังบีบงานกันอยู่ เธออย่าออกไปไกลเกินอันตราย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ออบขานนะคะ นี่ คู่ที่หนึ่งถ่ายรูปคู่ที่สอง ส่วนดิฉันก็นั่งสวยๆรอนะคะคุณ ว้าว อันนี้คือเบื้องหลังรูปนะคะกว่าจะได้แต่ละรูปโยโซะไป เก๊ก มองกล้องนิดนึง เก๊กนิดนึง สวยสวยอร่อยโอ้เทเวอร์ระเบิดเวอร์ นี่นะคะนี่ก็อีกคู่หนึ่งอ่ะโยทำเป็น มองธรรมชาติแน่ นะคะ สองเหตุการณ์ในหนึ่งวิดีโอนะคะ น้อง
เท่ๆสบายๆเปลี่ยนท่าหน่อย เออโคตรหล่อ โคตรเท่โอ้โห โอ้โหนี่แหละนี่แหละ เทพเจ้าส่งมานี่แหละนี่แหละเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า ก็กระเทยถ่ายเอาใหม่เอาดีๆดีๆดีๆไหนยืนข้างๆกันดีๆขอแบบเสิร์ฟความเท่ นี่แหละ โอ้โห โอ้โห สองหนุ่มสองสไตล์ character คนละแบบ ตรงนั้นมีอะไรเดี๋ยวไปดูดีกว่า มีคนนั่งเหงาๆคนเดียวตรงนั้น โอ้ นั่งเก๊กเงียบเลย โอ้ เป็นไงบ้างมาออบขานวันนี้
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ร้อน
ร้อน มีอะไรจะบอกกับคนที่อยากมาบ้าง
ไม่ต้องมาหรอกดูในรูปพอเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยเหมือนในรูปเลยเนาะ
ใช่ แกสามารถดูแบบในห้องแอร์ได้เลย
ไม่ได้ร้อนมากแต่พวกแกดูหน้าฉัน
อยากรู้ว่า ChatGPT จะ generate ได้ไหม
เอารูปตัวเองใส่เข้าไปใน ChatGPT
คือเราป้อนข้อมูลแบบ รูปถ่ายตรงนี้ไปก่อนเงี้ยเราเอารูปตัวเองเข้าไปแล้วบอกให้ generate ให้รูปเราอยู่ในเฟรมนี้อะไรเงี้ย เราอยากรู้ว่าแบบ ChatGPT จะทำให้เราอยู่ในเฟรมนี้ได้ไหมโดยที่เราไม่ต้องมาถ่ายเอง
จบ
แต่ว่าหน้าเราจะเปลี่ยน
เป็นไงบ้างคนที่อยากมาออบขานที่สุด
สนุกครับก็สวยดีเชียงรายไม่ค่อยมี ไม่มีเลยเชียงรายเป็นอีกแบบ
อยากบอกอะไรกับคนที่อยากมาบ้าง
เขาน่าจะเคยมากันหมดแล้วมั้ง
ไม่คนที่ยังไม่เคยไง
คนที่ยังไม่เคยมาก็เดินไม่ไกลมากครับ ก็เอารถมาจอดข้างในสุดได้เลย วิวสวยมีหิน มีแม่น้ำ
อ่า
แล้วก็มีเกษตรแฟร์
เกษตรแฟร์
อันนี้โตโน่โตโน่
อะไรครับ อย่าบอกคนที่จะมา มึงพกน้ำกับร่มมาด้วย ร้อน
โคตรร้อน เดี๋ยวเสร็จนี่เราไปไหนกันต่อ นะครับ อุ้ย
ต่อมาที่นะไว้
โคตรนายแบบอ่ะ โอ้โห ไป โอ้โห ดีดอะไรอะ มูฟแล้วจ้า เดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อ ไปคาเฟ่แบบจริงจัง ไปกันต่อ ไป
มีอะไร
เดิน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  เดินเดิน โหเหนื่อยว่ะ เฮ้ยขึ้นมาข้างบนแหละ เดี๋ยวเดินกันต่อ เพื่อที่จะไป ที่จอดรถ
เธอรู้ไหมใจของเรา
มาอีกแล้ว
ทุเรียนเหรอ
ไม่เอา ไม่กิน
เออแต่ถ้าปอกเอง
มันเตล่า
เอ็งไม่ดีด
ครบทุกคน ตรงนี้หนึ่งอัน
เอ็งไม่ดีด Why you so cold?
ไปกันต่อเถอะ
ยังไม่ทันยกเรื่องเขาสิ
คือรถมากันหมดแล้วรอพวกมึงเนี่ย มัวแต่เก๊กหล่อกัน
จะวิชาแต่ง
เออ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  เออเออ เออ เออ
ทำไม
ทำไมคืออะไร
ได้ไหมครับ เหมือนเด็ก
น้องพี่ขอโทษ
500
500
ครับ
โอ้ ถึงแล้วเรามาร้านกาแฟบ้านนอกกัน ที่เราเป็นบาริสต้าวันนี้เราจะต้องมาชิมกาแฟ แล้วก็มาเรียน <laughs> เทสกาแฟ โดยผู้เชี่ยวชาญวันนี้น้องปอยจะเป็นไกด์นำทัวร์
ครับ
บ้านฉันนี่
นี่เราพาสัตว์เลี้ยงมาเรียนรู้ศูนย์ฝึกหัด ยังก่อนพี่ปวดหัวตอนนี้ นี่คือ นัก tester ดูทุกอย่างแต่ไม่รู้เรื่องครับ
จริงค่ะอันนี้
เรียกอะไรครับ
หอมมากเลยค่ะ
จากไรไหนครับ
จาก เนี่ยค่ะสุดยอดมาก
โอเค
อ่ะลองเลือกสีอะไร
อุ้ยเป็นฉันฉันเลือกอีกนะเพราะฉันไม่กินเมลอน
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเออ
แต่ว่าขอดูก่อนเผื่อเมลอนมันจะซึ่ง
แล้วถ้าเลมอนอ่ะ
มาเอาเลย
อันนี้กลิ่นชัดมาก รู้เลยว่าเป็นเลมอนอ่ะเอ้ยเมลอน
เป็นนี่ได้
ใช่ไหมกลิ่นชัดมาก
เอาเป็น
อันนี้คือนักท่องเที่ยวที่มานั่งคนเดียวครับ feel เงาเงา
เหงาสุดๆ
เฮ้ยมุมนี้เท่ว่ะ นี่เรามากับใครครับ
เจค่ะ
เจครับ ส่งไป
ดูน่ากินอ่ะดูแบบ
กลิ่นแบบนัวนัวนมนมน็อกน็อกอ่ะ
รสชาติมันเป็นยังไงครับ
กินแล้วแบบรู้สึกเหมือนแบบเหมือนกินลาเต้อะ
แบบน็อกน็อก
อุ้ย
รู้สึกไหมว่ามันนัวนัวน็อกน็อกมันแบบ
นึกถึงสุกัสอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ผมคิดว่ากินเหมือนกาแฟเลย
อุ้ย
ไม่ใช่ค่ะอันนี้
ได้ไงอ่ะ
อันนี้นมนัวกว่า
นมนัว
นมนัวต้องอีกแบบนึงครับ
อันนี้นัวกว่าแต่อันนี้เขาเข้มกว่า
วันนี้ไกด์เราจะพาไปเที่ยวไหนครับ คุณกำลังกินอะไรอยู่
ลาเต้ ลาเต้เม็ด
ลาเต้เม็ดนะครับ ที่นี่ดีมากเลย โอ้โห
หยุดถ่ายดิ
ก็ถ่ายแบบ feel vlog อะ
คือเมื่อก่อน
เอาพูดต่อพูดต่อ
คือฉันมาเมื่อก่อน ตรงเนี้ยมันจะเป็นบ่อ
บ่อปลาครับ
ไม่ เป็นบ่อน้ำสีฟ้า
อ่า
หรืออาจจะเป็นบ่อปลาไม่รู้จำไม่ได้
ตรงนี้
นานมากแล้วใช่แล้วก็เมื่อก่อนร้านจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเป็น feel แบบว่าร้านแช่เท้าเล่นน้ำ
ฮัลโหลพี่ ว่าอยู่บ้านนอกคอฟฟี่ ตอนนี้มันเละแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้ว
โฆษณาสินค้าที่อยู่ในมือ
โออิชิตัวนี้กินแล้วบินได้
ของฉัน บอกว่าให้โฆษณาสินค้าที่อยู่ในมือ เราจะต้องมีความเป็นพรีเซนเตอร์
ตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่ผมใช้กินประจำทุกวัน กินแล้วหน้าใสกระจ่าง เพิ่มความชุ่มชื้นของใบหน้า แล้วก็ดับความกระหายของผิว
ชิม อันนี้เป็นคั่วอะไรจ๊ะ
อันนี้เป็นอเมน้ำผึ้งไม่หวาน
จริงเหรอ
อเมน้ำผึ้ง
จริงเหรอ
จริง
มึงกินอเมน้ำผึ้งเหรอ
มันแต่งกลิ่นเหรอ
อเมน้ำผึ้งไม่หวาน
ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้
เป็นกาแฟแต่งกลิ่นเหรอพูดจริงปะเนี่ย
มุก
เดี๋ยว
ก็เชื่อจริงเลยนะประเด็นก็เชื่อจริงเลยนะ
เดี๋ยวมาแบบมัทฉะ
เออโดนเลยอ่ะ
อะไรมาแบบมัทฉะอะไร
เดี๋ยวเจอออกข่าวเลยละเหยื่อละ
ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดสตูดิโอ
โอเคปักตะกร้า
ตอนทำงานไป
7-8 วิ
ตอนนี้มาการาเกตไปแถวสารพีก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมาก
อร่อยมากเท่ากับ
เคยมากินแล้ว
ไม่ได้กิน
เคยมากินแล้วครั้งหนึ่ง
จริงเหรอ
ใช่
กินกับใคร
ออยกับมอน ว้าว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 น่ากินมาก
ของปอยน่ากินมากเลย
จริง โอเคคือกูปลดล็อกเรียบร้อยแล้วมันไม่ขึ้นกันเอง